ก็มีการผสมกับสารเคมีได้มีการ ผสมกับตัวนู้นตัวนี้ได้เลย
ได้ครับ ครับ
ไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหา
แต่ช่วงที่ก่อนออกดอกเราพ่นทั้งใบเลยเนาะ
ครับช่วงทำใบ
อ่า
ผมจะใช้
อืม
RD เนี่ยตั้งแต่เดือนสิงหาครับเริ่มที่ว่าคือเอาตั้งแต่หลังที่ตัดลูกแล้วผมก็ใช้อยู่
ครับ อ่า
ใช้
พอเก็บลูกปุ๊บเอาเลย
ก็ใช้ ใช้อยู่รอบ ใช้อยู่ตั้งแต่ตัดลูกมาผมก็ใช้รอบประมาณสักน่าจะเป็นสักเดือนนึงแหละ
อ่า
เดี๋ยวเรามาผ่อนดูคือใช้100ที่หนึ่งขวดต่อน้ำพันลิตรเนี่ยประมาณสัก 1 เดือนแหละห
อืม อื
ลังจากไอ้ตัดลูกแล้ว
ม
หลังจากนั้นมาอาจจะเหลือครึ่งนึงอะไรเงี้ยแล้วก็
อืม
พอมาถึงเข้าเดือนสิงหากันยานี่เริ่มมาฉีด
อืม
เนี่ยฉีดเพราะว่ามันก็เหมือนกับเรียกว่าอะไรอะสะสมอาหาร
อืม
เหมือนกับสะสมอาหารแหละฉีดทุก7
อืม
วันเหมือนกันทุก7 วัน
ครับ
ฉีดมาเรื่อย นี้ใช้ไปน่าจะเป็นลังแล้วล่ะตั้งแต่สิงหามานี่ก็น่าจะเป็นลังแล้วเมื่อวานสั่งมาอีก
อืม
สั่งมาอีก6 ขวด ก็
อืม
ใบก็สวย
อืมแล้วคุณวินัยเนี่ย คิดว่า ตัวนี้เนี่ย มี อ่า เขาเรียกว่าเกี่ยวกับด้านแมลงด้านโรคด้านอะไรมันมีผลไหมพวกแมลงมันลดลงไหมโรคมันลดลง คิดว่าตัวนี้มีผลไหมครับ
ก็มีส่วนช่วยครับ
อ๋อมีส่วนช่วย
มีส่วนช่วย
อ่าแมลงมันจะเบาบางลงใช่ไหม
ครับก็ไม่ค่อยได้เจออะไรมาก
อืม
ปีนี้ไก่ฟ้าไม่มีมีแต่เพชรจักจั่นฝอย เพชรจักจั่นฝอยผมก็ผสม
อืม
RD กับไทยมีทกแซมแค่2 ตัวแล้วก็ฉีด ไทย
อยู่เลย
อยู่เลยก็ใบก็ไม่มีอะไรก็สวยดี
อืม ถ้าไม่มีแมลงคุณวินัยฉีดไหมยาฆ่าแมลง หรือฉีดกันไว้ก่อน
ก็ ฉีดทุกอาทิตย์ครับเพราะเป็นการสะสมอาหาร
อืม อืม
เพราะว่ามันใบสวนผมมันเป็นทุเรียนธรรมชาติคือมันจะออกใบอ่อนไปพร้อมกัน
อืม
แต่ช่วงใบอ่อนมาไอ้ตัวนี้ออกแล้วไอ้ตัวนั้นแก่แล้วผมก็ฉีดรวมๆไปเพราะว่าเป็นการสะสมอาหาร
อืม อืม
แล้วก็
อืม
ฆ่าแมลงไปด้วย
อืม
เพราะว่ามัน ผมไม่ได้ว่างแบบกิจชาวสวนเขามี ผมก็ต้องว่างเสาร์อาทิตย์ผมก็ต้องเอาก่อนเพราะว่าคนที่เขาทำงานในสวนจริงๆเขาจะอาจแบบว่า10
อืม
วัน15 วันแล้วแต่ไอ้ผมไม่ตรงผมก็เลยทำแบบนี้
เคยฉีดตัวเดียวไหม
ตัวเดียวก็เคยครับ เวลาที่ดื้อไม่ออก
อืม
ก็เทไอ้นี่ไป
อืม
สัก100 ซีซีน้ำ200 ลิตรแล้วก็ฉีดใต้ท้องกิ่ง ตัวเดียวเพราะว่ามันดื้อ
อืม
<laughs> มันไม่ออก
ถ้าทุเรียนดื้อฉีดเลย
<laughs> ใช่
ถ้าทุเรียนไม่ค่อย สมบูรณ์เป็นอะไร บูดบูดเบี้ยวเบี้ยวอะไรเงี้ยฉีดเลย
ครับทุเรียนลูกก็ฉีด เวลาทุเรียนลูกก็เอาไม่อยู่ก็ฉีด
อืม อืม
<laughs> เพราะว่า เพราะว่าเป็นการเติมอาหารมันเพราะว่าช่วงที่มันร่วงจริงคือใบอ่อนมันออกไงช่วงถ่ายใบเลยนะอาการหนักๆก็ฉีด
มี
3 วันอะไรเงี้ยเคยฉีด
แสดงว่าฉีดทุกอาทิตย์
ครับ
ไม่ว่ามีดอกมีผล
ครับ
มีใบฉีดทุกอาทิตย์
ครับ
ตลอดเลย
ครับ
RD 251นะครับเป็นตัวที่ control หรือว่าเป็นตัว ช่วย
ครับ
ให้สุขภาพทุเรียนทั้งระยะใบ ระยะ สร้างใบ
ครับ
สะสม
ครับ
ระยะออกดอกระยะให้ผล ฉีดหมดเลย